เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรธานี โอ้โหวันนี้เรามาดูร้านนะครับผมเข้าสาขาอุดรบ้าง เค้กอร่อยกาแฟอร่อยกาแฟพรีเมียมบอกเลยว่าเม็ดกาแฟทุกเมล็ดเราคัดสรรพิเศษสุดๆนะครับนี่เลยนะครับผมฟินแลนด์คาเฟ่ทางเข้าเราจะมีคาเฟ่น้อยๆมุมถ่ายรูปนะครับผมเป็นมุมฟินแลนด์คาเฟ่เป็นรสส้ม นี่เลยจ้าน่ารักมาก
เลมอนเลมอน
เอาส้มฝรั่งไหม
โอ้เอา
ส้มฝรั่ง นี่นะครับเดี๋ยวเป็นพ่อค้าข้างในก่อน นี่เลยว้าว มาที่นี่ก็มาถ่ายรูปมุมนี้ได้นะครับ บักส้มเต็มเลยส้มฝรั่ง วันนี้เราก็มีน้องๆจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาดื่มด่ำกาแฟเอาไปไหนอ่ะ อ๋อ ดื่มด่ำ coffee นะครับผมที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรธานีครับเชิญเลยครับ ดูว่าน้องๆทานอะไรกันบ้างแล้ว อุ้ย
สวัสดีค่ะนี่
วิวดีไหม
ถ่ายรูปสวยมากอยากให้บอสดู
ตาเปิดไฟให้แล้วกัน
อยากทุกคนมุมถ่ายรูปสวยมากอยากจะเอารูปให้ทุกคนดูครับพี่น้ำบูลนะครับผมทุกคน
ไทยคนแน่ น้องบอลน้องแม็กกินอะไรดี
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ
อร่อยมากครับ
ครับผมอร่อยมาก
เอาสอบถามด้วย
อร่อยมากครับบอกเลยว่าเมนูนี้ก็เด็ดเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่กินคู่กับนี่บานอฟฟี่บอกเลยว่า <laughs> มัน อร่อยมากที่เหมือนแล้วยากกันจริงเป็นไงบุ๊ก
แม่ผมส่วนตัวชอบกล้วยอยู่แล้ว
ใช่
แล้วจริงๆช็อกโกแลตอร่อยมาก
คือครั้งที่แล้วมันมาบนกินสตรอเบอรี่ไปแล้ว มันอร่อยมาก แล้วมาครั้งนี้คือเห็นบานอฟฟี่ที่ยังไม่ได้ลองกินก็เลยลองกินดู อร่อย
ต้องมาลองนะครับ
เยี่ยมศิลปินเราอยู่ไหนสแตมอะไร
ยินดี
เฮ้ย น้องเขาแต่สั่งหรือยังลูก
สองปีแล้วค่ะตอนนี้
ตายแล้ว กินน้อยจัง
เอา ปานนันเพิ่นว่าน้ำหนักเฮาขึ้น
เออมันไม่กล้ากินเยอะมันกลัวน้ำหนักมันขึ้น น้องคนนี้สั่งหรือยังนี่น้องคนนี้
สวัสดีครับน้องอันนี้ช่วงนี้ลดน้ำตาลอยู่
อ๋อตายแล้ว
ใช่
อ๋อไดเอทอยู่หรอ
ได้เห็นว่าเขาจะ นี่มีอะไรหน่อยนะวันนี้
จ้ากลับมาไทยตาแหลกเนาะแขกก็สวย ขอบคุณค่ะ ปอแตง enjoy
Enjoy.
101ของใครนี่011 011ครับ
อันนี้น่าอะไร
013เอาเด้อลา เมื่อนี้คือขึ้นเพราะว่าฟินแลนด์คาเฟ่ บอดบิ๊กมาบุกลาน ไม่ได้มาหลายสัปดาห์แล้วคิดถึงมากแคบหมูเราก็มีขายนะครับ ใครมาที่นี่มีแคบหมูของพยาบาลฟินแลนด์ขายพี่น้องอันนี้บอกเลยว่าหาซื้อยากมากท่านมีที่ร้านที่นี่แล้วก็สาขาขอนแก่นอุดรเท่านั้นนะครับผมเราทอดพิเศษ นะครับ ลูกค้ากำลังเข้าบึ้ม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  พอกับลูก ได้พออะไรลูก